นี่นะครับ
ไปดูที่หาดใหญ่นะฮะเขาบอกว่าคนหาดใหญ่นี่ขยะเต็มเลย
อืม
หาน้ำมาล้างบ้านล้างเมืองก็ยาก
<laughs> ไม่ค่อยมีน้ำอีก
นะฮะ ปรากฏว่านายกแป้นนะฮะ <laughs> นายกแป้นอีกแล้ว นายกแป้นเนี่ยไปเอารถน้ำล้างบ้านตัวเอง
แป้นอ่ะ พารถน้ำมาล้าง
เออ
นะฮะแทนที่จะไปล้างบ้านชาวบ้านก่อน
กันเลยนะคะ ในระหว่างชาวบ้านแถว
ครับ
นะฮะ
นี้กูนึกว่าอยู่เอธิโอเปีย
ก็เลยกลายเป็นคลิปที่คนเอามาแชร์กันในหาดใหญ่ว่าแหมไอตอนเตือนน้ำท่วมเนี่ยเตือนทีแรกบอกชาวบ้านว่าเอาอยู่นอนหลับไปเลย
น้ำแล้งยังจะไป ถนน หาน้ำใต้ซีเมนต์แล้วเนี่ย
ครับ
สุดท้ายเอาไม่อยู่นี่เขากำลังล้างบ้านล้างเมืองนายกแป้นก็ยังเอารถน้ำไปล้างบ้านตัวเองอีก
พารถน้ำมาล้างกันเลยนะคะ
แต่แถวข้างๆอันนี้แห้งเลยไม่มีน้ำเลย
ในระหว่างชาวบ้านแถวนี้กูนึกว่าอยู่
แล้วดูบ้านคนอื่นสิ
ครับ
เอธิโอเปีย
ลองดูสิครับคลิป
น้ำแล้งยังจะไป ขุดถนนหาน้ำใต้ซีเมนต์แล้วเนี่ย ไม่ได้อิจฉาหรอกนะคะบ้านปลัดแป้นอ่ะแหมพารถน้ำมาล้างกันเลยนะคะในระหว่างชาวบ้านแถวนี้กูนึกว่าอยู่เอธิโอเปีย น้ำแล้งยังจะไป ขุดถนนหาน้ำใต้ซีเมนต์แล้วเนี่ย ไม่ได้อิจฉาหรอกนะคะบ้านปลัดแป้นอ่ะ
เนี่ยนี่ก็เป็นคลิปชาวบ้านเอามานะโพสต์
แหมพารถน้ำมาล้างกันเลยนะคะ
เอาจริงๆน้ำประปาตอนนี้ก็ไปเกือบจะ 100% แล้วมั้ง
ในระหว่างชาวบ้านแถว
แต่ไหลเบาพี่ติ่ง
แต่มันไหลเบา
นี้กูนึกว่าอยู่
ไหลเบามากไหลเบา
อยู่เพราะนั้นการล้างบ้านล้างมือเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าการล้างคือต้องเอาขยะออกไปให้พ้นบ้านก่อน
เอธิโอเปีย
ครับ
มันต้องระดมรถเก็บขยะรถยกรถอะไรต่ออะไรพวกนี้นะฮะก็ต้องเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยต้องช่วยกันแต่ชาวบ้านเขาเห็นว่าในบ้านของนายณรงค์พร
อืม
ณ พัทลุงหรือนายกแป้นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เนี่ยกลับมีรถน้ำนะฮะ ก็ชาวบ้านก็ไม่พอใจครับเอารถบรรทุกน้ำของราชการมาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของนายก
เออ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่นะฮะด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์ติดตามขบวนรถยกของเจ้าหน้าที่ไปตามเส้นทางถนนลาดอุทิศ นะพบสภาพความเดือดร้อนของชาวบ้านอย่างหนักฮะทั้งเส้นทางฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว
ครับ
แล้วกลิ่นเหม็นเน่าจากกองขยะนะฮะที่ถูกทิ้งไว้ริมถนนเนี่ยนะครับหลังจากน้ำลดมา5 วัน 6 วันเข้าไปแล้ว นะยังไม่พบเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามาเก็บขยะหรือทำความสะอาดพื้นผิวถนนเลย
อืม
นะครับในขณะเดียวกันกับเห็นนายกแป้นเนี่ยนะฮะ ไม่ลงพื้นที่มาแล้วเนี่ยกลับเอารถน้ำไปล้างบ้านตัวเองเนี่ยก็ตามรถน้ำไป
3 คันน่ะในคลิปอะฮะจอดอยู่หน้าบ้านน่ะ
นะ ครับคุณฟิลจิรเมธครับติดตามสถานการณ์น้ำท่วมภายในบ้าน 2ชั้นของนายกแป้นนะ
ไม่ได้อิจฉาหรอกนะคะบ้านปลัดแป้นอ่ะ แหมพา
เนี่ยนักข่าวเราไปเลยพี่ติ่ง
นายกแป้นก็เลยเปิดพาผู้สื่อข่าวเข้าไปดูนะตั้งแต่ชั้นล่างนะครับก็บอกลานจอดรถก็เต็มไปด้วยโคลนตมนะฮะมีฮอนด้า2คันจอดในสภาพโคลนเกาะหนาแน่นเลยเหลือแต่ซาก
อืม
นายกแป้นบอกดูสิเนี่ยรถของลูกผม2คนก็เสียหายนี่เนี่ยนี่บ้านนายกแป้นนะ
ครับ อันนี้ข้างในเลยข้างในเลยฮะ
นายกแป้นบอกว่า เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนนี่ขนาดในห้องนอนนะผมยังไม่ได้ล้างเลยมีแต่ดินโคลนนะก็บอกดราม่าที่ชาวบ้านบอกว่าผมเอารถฉีดน้ำมาเนี่ย ทำให้ผมถูกกล่าวหาเนี่ยมันไม่ใช่รถของเทศบาลนะ
ครับ
มันเป็นรถเอกชน
อืม
คนที่ผมรู้จักเขาก็ไปช่วยล้างบ้านเพื่อนบ้านในซอยเดียวกันไม่ได้มาล้างบ้านผมคนเดียวนายกแป้นบอกนะฮะ
ครับ
ส่วนรถฉีดน้ำที่จอดอยู่หน้าบ้านในวันนี้นายกแป้นบอกว่าเป็นรถของบริษัทพรรคพวกตน ก็ขอร้องให้เขาเอามาจอดไว้ให้ชาวบ้านในซอยตักน้ำไปฉีดโคลนด้วย ไม่ใช่บ้านผมหลังเดียวนะ ใครในซอยจะมาใช้น้ำก็ใช้ได้นะครับนะไม่มาก็มันมีตะกอนนะมันก็ใช้น้ำประปาไม่ไหวหรอกนะครับนายกแป้นก็บอกเสียงอ่อนลงไปนะฮะว่าโอ้โหทุกวันนี้เนี่ยไม่มีบ้านจะอยู่ต้องเล่ร่อนไปนอนบ้านเพื่อนคนนั้นทีคนนี้ทีขอให้สื่อช่วยผมหน่อยเถอะนะผมไม่ได้สั่งรถน้ำมาฉีดบ้านตัวเอง
อืม ครับ
ฟังนายกแป้นฮะ
ไม่เหลือเนี่ยล้างแล้วเหรอน้อง นี่แม่การเสพข่าวนะครับการเล่นกันเนี่ยขอร้อง
ครับ
ทุกคนประสบภัยนะครับ ไม่มีน้ำไม่มีอะไรบ้านเราไฟก็ยังไม่มาเลย
ครับนายก
นะครับแล้วเละหมดแล้วมาบอกว่าล้างบ้านนายกหลังเดียว
ครับ
ก็ไปถามว่าซิกรถมาวานกลับรถแล้วไปล้างวัดซิกแล้วรถเอกชนด้วย
ฮะ
วัดซิกก็จะแจกของนี้บินจะไปแจกของ500ชุด
ครับ
แล้วก็ไอ้ยอดน้องยอดบอกพี่หารถชาวบ้านจ้างใครมาก็ได้มาล้างให้หน่อย
อืม
จะแจกของกันวันนี้รถมาแล้วก็กลับไปล้างวัดซิกไม่ได้มาล้างบ้านผม
รถข้างหน้าคือท่านจ้างมาใช่ไหม
ครับ
รถข้างหน้าคือพรรคพวกให้มาช่วย ได้ใช้ให้น้ำชาวบ้านไม่ใช่รถหลวง
ได้ ไปจ้างมา
ถ้าจ้างมามันก็ต้องล้างตรงนี้นี่เนาะ
อ๋อ
ครับ
ถูกไหมครับ
นี่ขนาดเราเข้ามาก็คือยังเห็นว่าบ้านนายกก็เต็มไปด้วยโคลนเลย
ครับถ้าผมเอามาล้างบ้านผมก็ต้องเรียบร้อยแล้วถูกไหมน้อง
ฮะ
ทรัพย์สินของท่านรถยนต์นี่คือ
หมดไม่เหลือครับนี่ลากไปซ่อมมาแล้ว
คือตั้งใจเอามาจริงๆแต่ไม่ได้จะมาล้างบ้านตัวเองกามาให้ชาวบ้านใช้แต่น้ำก็เป็นน้ำแบบไม่ได้น้ำประปาพี่ติ่งน้ำมีตะกอนน่ะ
อ่า อ่า อืม อ่า
แล้วชาวบ้านก็เลยก็คงประชาสัมพันธ์ไม่ถึงมั้งก็เลยไม่มีใครมาเอา
ครับมาไม่ทราบได้นะฮะแต่ว่า นายกแป้นตอนนี้ก็บอกว่าผมมันดวงตกอ่ะนะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะ
เออ
ก็ตอนนี้ก็แบ่งโซนเก็บขยะแล้วเอาไปทิ้งแล้วมีบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่ประมาณ 2,200 ไร่
ครับ
ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนผมก็จัดการนะฮะไอ้คนโจมตีว่า Big Cleaning 7 วันที่รัฐบาลประกาศทำได้ไหม ผมก็ตอบอย่างถ่อมตัวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ผมเป็นคนตัวเล็กๆต้องแก้ปัญหาขยะของผมก่อน
อืม อ่า
นะฮะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันประเดประดังลงมาที่ผมคนเดียว นะนักข่าวถามว่าอย่างนี้น้อยใจเหรอ นายกแป้งก็บอกว่าแหมจังหวะมันดูไม่ดีอ่ะไปไหนก็โดนต่อว่าไปหมด
เออ
ดวงมันตกซะละมั้ง
<laughs> นายกแป้นบอก
นะลองฟังนะฮะนายกแป้นดวงตกนะครับ
ดวงตกนะฮะ ครับ
ก็คือลงหมดอ่ะที่ผมอยู่ดีรถขยะไอ้รถน้ำมากลับรถแล้วไปตรงนู้นก็ว่าบ้านผม
ครับ
แล้วเนี่ยรถเทศบาลไหม
รถเอกชน
แล้วรถคันสีส้มมันก็รถเอกชน ถ้าถามว่าเป็นน้องน้องเป็นอย่างนี้น้องจ้างรถเอกชนก็ได้ถูกไหมเป็นสิทธิ์ของน้องแต่นี่ผมยังไม่จ้างไม่มาทำอะไรเลยยังไม่ได้ล้างเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยลูกก็เข้าบ้านไม่ได้ส้วมอะไรใช้ไม่ได้หมดเลย
อืม ครับ ครับ
ก็เล่ร่อนกันอยู่จะไปหาที่อื่นอยู่กันอยู่
ไปใช้ที่ไหน
ดวงตกหรือเปล่านี่
ดวงตกตอนเนี้ยถ้าผมเป็นนายกทำซอยบ้านกูก่อนไม่ดีกว่าเหรอ
ระวังล้ม
ถูกไหม
ระวังล้มระวังล้ม
เขาชาวบ้านในซอยบอกว่าการประชาสัมพันธ์เรื่องรถน้ำนี่แบบน้อยเหลือเกินท่าน
ระวังล้ม
ไม่
อยาก
ก็มันเพิ่งมาจอดนี่เมื่อวานนี้แต่ทำไมมันกลายเป็นรถเทศบาลอ่ะที่พูดกัน
อ๋อ อืม
คุณต้อง ให้ความเป็นธรรมกับผมนะ
ครับ
ลูกผมอยู่ไม่ได้ห้องน้ำไม่มีต้องเล่ร่อนอยู่เนี่ย
อืม
7-8 วันแล้วเนี่ย
โอเคครับ
แล้วบอกว่ารถเทศบาลไหนอะเทศบาล
เอออ่ะก็ขอความเป็นธรรมฟังก่อนฟังก่อน
เนี่ยฮะ ก็ นายกแป้นเดือดร้อนยังไงชาวบ้านก็เดือดร้อนอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ก็เดือดร้อนเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันคือนายกแป้นเป็นนายกเทศมนตรีเป็นหน้าที่
ครับ ฮะ ดูแลหาดใหญ่ฮะ
ดูแลหาดใหญ่โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่ที่ต้องดูแลในเรื่องขยะนี่แหละ
ครับ
เรื่องน้ำเรื่องไฟนี่แหละที่ต้องประสานที่ต้องจัดการเพราะว่าเขาเลือกนายกมาก็เพื่อจัดการเรื่องพวกนี้
อ่า ครับ
เพราะว่าไอ้ตอนเตือนภัยนายกแป้นก็พลาดไปรอบนึงแล้วไปบอกว่าเอาอยู่
เพราะฉะนั้นตอนแก้ไขเนี่ย
ตอนแก้ไขเนี่ยก็ต้องช่วยกันแต่ว่างานมันใหญ่เพราะว่า
อืม
หาดใหญ่มันทั้งเมืองนะ
ครับ
มันไม่ใช่หาดใหญ่ปกติที่ต้องจัดการน้ำเน่าเสียขยะรายวันแต่นี่มันคือมันพังพินาศไปทั้งเมืองอะ
ครับ ฮะฮะ
นะฮะมันเกือบเข้าข่ายที่ว่าพังพินาศไปทั้งเมือง
ดูดิเดี๋ยวดูขยะสิฮะ
เพราะนั้นมันก็ต้องใช้อำนาจที่ใหญ่กว่านายกแป้นหน่อยก็นายกอนุทินนะกับหน่วยงานปภหน่วยงานนะต่างๆของมหาดไทยของกรมการปกครอง
ครับ อืมอืม ครับ
อะไรที่ต้องจะช่วยกันอ่ะมันเพราะมันเรื่องใหญ่กว่านายกแป้นแล้ว
เออ
แต่ว่านายกแป้นก็ต้องทำให้ชาวบ้านเขาเห็นนะว่า
ครับ
นะฮะคือบ้านนายกแป้นมีอะไรได้ล้างบ้านชาวบ้านเราควรจะได้ล้างด้วย
อืม
นายกแป้นก็ต้องนึกถึงข้อนี้เป็นสำคัญนะเพราะนายกแป้นไม่ใช่คุณแป้น
ครับ
แต่เป็นนายกแป้น
นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ฮะ
ต้องอันนี้ต้องสำนึกเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักการเมืองนี่คุณบ่นเหนื่อยบ่นท้อไม่ได้ฮะ
ครับ
ถ้าเหนื่อยถ้าท้อนี่อย่ามาเล่น
บ่นดวงตกได้ไหม
ก็บ่นได้แต่ต้องทำงานนะแต่ถ้าบ่นอย่างเดียวนี่ต้องลาออกไปเลยเพราะว่าทำไม่ได้แล้ว
ครับ <laughs> ผมไม่ทำ
คือยอมยกธงขาวแล้วยอมแพ้แล้ว
เออ ครับ
เขาก็ไม่ได้ว่านะถ้าคุณคิดว่ามันไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมันท้อคุณก็ลาออกไปสิ
ฮะ อืม
ใช่ไหมลาออกไปถ้าคุณก็คนก็จะไม่ด่าคุณแล้ว
ครับ
แต่คนเขาก็จะบอกนะว่าไอ้คนแบบมันปัญหากำลังเผชิญปัญหาอยู่เนี่ย
อยู่แก้ก่อนส
มันต้องแก้ให้จบก่อนเปล่า
ิ ช่วยก่อนนะฮะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าลุยนะลุยงานต่อแต่อาจจะช้าหน่อยเพราะแต่คือชาวบ้านเขาสะท้อนอย่างนี้พี่ติ่งเขาบอกว่า
ครับ คือตอนนี้น้ำมันเลิกท่วมแล้วมันเป็นการฟื้นฟูเมืองเนี่ยนายกแป้นก็โดนหนักหน่อยเพราะคนอื่นเขากลับกรุงเทพกันแล้วไงถ้าตอนน้ำอยู่คนเขามากันเยอะ
ครับ มีคนช่วย
ตอนนี้มันก็เหลือไม่กี่องค์กรที่มาช่วยฟื้นฟูบ้านทำความสะอาดอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันก็จะเป็นกลไกของรัฐท้องถิ่นของเทศบาลของการปกครองส่วนภูมิภาคต้องไปจัดการรูน้ำเนี่ยไหลกับเยี่ยวแมวเลยฮะ
ครับ <laughs> อันนี้แหละที่เขาเตรียมมาให้ชาวบ้าน
เหรอ
คืออย่างนี้พี่ติ่งชาวบ้านเขาสะท้อนว่ามัน 5-6 วันแล้วหลังจากน้ำลดน่ะยังไม่มีแบบรถน้ำจากเทศบาลมาฉีดล้างถนนนอกจากชาวบ้านที่พอมีน้ำอ่ะฉีดกันเอง
อันนี้ก็ชาวบ้านเขาสะท้อนได้เหมือนกันนะ
มัน ครับ
มันควรจะมีให้เห็นนะว่ามันมาทีละซอยเดี๋ยวก็จะต้องถึงซอยเรา2 วันแต่ว่าไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่เห็นเลยเขาบอกเขาไม่เห็นครับ
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แล้วขยะกองอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยมัน
จะจัดการยังไง
ก็เป็นหน้าที่เทศบาลเลยแหละอันเนี้ย
มันเน่าด้วยไง
ส่วนเทศบาลทำไม่ไหวเทศบาลก็ต้องร้องขอกับเทศบาลข้างเคียงร้องขอผู้ว่า
ครับ
ร้องขอนายกอบจ
อืม
ถ้าไม่ไหวก็ต้องร้องขอนู่นนะฮะนายกนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
บ้านเรือนที่หาดใหญ่เนี่ยเสียงชาวบ้านก็จะเสียงหนักหน่อย
ฮะ
เสียงหนักแน่นหน่อย
พูดแล้วดังอ่ะพูดแล้วดัง
พูดแล้วดัง